ฮัลโหลน้องน้ำข้าว พอดีว่าวันจันทร์หน้าน่ะพวกเราอ่ะมีพิธีการในการมอบรางวัลให้กับดาวสาขาภาษาไทยคนใหม่ก็จะรบกวนน้องน้ำข้าวอ่ะเตรียมตัวแล้วก็เตรียมคำกล่าวอำลาไว้ด้วยนะถ้างั้นพี่ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะพี่ขิมพอดีว่าวันจันทร์นี้หนูมีกล่าวอำลาตำแหน่ง ดาวสาขาภาษาไทย หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะกล่าวอำลายังไงเพราะว่ามันก็เป็นมงกุฎแรกของหนูเหมือนกัน พี่ช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่าการกล่าวอำลานั้นเป็นยังไงนะ การกล่าวอำลาก็จะเป็นการกล่าวแสดงความรู้สึกเมื่อต้องมีการโยกย้ายการไปทำงานใหม่ หรือการเกษียณอายุราชการนั่นเอง ซึ่งในหน่วยงานต่างๆ มักจะจัดขึ้นเพื่อเป็นงานเลี้ยงการขอบคุณบุคคลนั้นๆ และสร้างความทรงจำที่ดีระหว่างกันนั่นเอง โดยการกล่าวอำลาจะต้องกล่าวถึงความรู้สึกต่อองค์กร กล่าวถึงความสัมพันธ์การทำงาน ความประทับใจต่อผู้นำองค์กร และเพื่อนร่วมงาน และกล่าวขอบคุณที่จัดงานนั้นๆขึ้นมา ก็จะประมาณนั้นแหละใช่ ส่วนเรื่องบุคลิกภาพอ่ะพี่ไม่ค่อยชัวร์เลยเรื่องเนี้ย เดี๋ยวพี่จะให้พี่สจีเข้าไปหาอีกทีนึงนะ โอเคได้เดี๋ยวพี่นัดเวลาอีกทีนึงนะ ได้ได้ได้สวัสดีค่ะ
ไหนว่าไงมีอะไรจะถาม
ไม่มีอะไรมากหรอกแม่อยากรู้ว่าบุคลิกภาพตอนวันอำลาหนูทำไง
ดีจะพูดให้ฟังบุคลิกภาพเนี่ยก็คือ
บุคลิกภาพที่ดีในการกล่าวอำลาที่ประกอบด้วยความจริงใจ สุภาพ และการแสดงออกอย่างเหมาะสม การเตรียมตัวให้พร้อมและให้เกียรติผู้ที่เรากล่าวอำลาอาจจะช่วยสร้างความประทับใจและรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาว
ตลอดระยะเวลาที่น้ำข้าวได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่ดาวสาขาวิชาภาษาไทย น้ำข้าวรู้สึกภาคภูมิใจและซาบซึ้งในโอกาสที่ได้แสดงการเป็นตัวแทนสาขาวิชาภาษาไทยที่น้ำข้าวรักอย่างสุดหัวใจ การทำหน้าที่นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มากด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจ และแรงสนับสนุนจากทุกคน ทำให้น้ำข้าวได้เรียนรู้และเติบโตในแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แม้วันนี้จะถึงเวลาที่น้ำข้าวจะต้องส่งต่อหน้าที่ แต่น้ำข้าวขอสัญญาค่ะว่า จะยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ในฐานะนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยให้ดีที่สุด พร้อมทั้งนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับไปพัฒนาตัวเองต่อไป น้ำข้าวเชื่อว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากจุดหมายปลายทาง แต่วัดจากความพยายามที่เราทุ่มเทในทุกๆก้าวเดิน สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างในทุกช่วงเวลา และขอให้เราทุกคนก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความเคารพและตั้งใจ น้องน้ำข้าว ดาวสาขาวิชาภาษาไทย ขอบคุณค่ะ